อีกก่อนนะ อืม อืม บางคนบอกเหมือนตัวหนอนนะจ๊ะ <laughs> บ่กล้ากินมันวะอันนี้ไว้ให้เขาใหญ่น้ำจ้ะ เหมือนตัวหนอนไหมวะจ้ะแต่แซ่บเด้สิบอกให้ สวัสดีจากประเทศฟินแลนด์ดินแดนเขตขั้วโลกเหนือจ้าพบกับ Pinja อยู่ในป่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาจักรยานนะจ๊ะ วันนี้มาจักรยานโอ้โห <laughs> ดู วันนี้มาจักรยานจ้ะ สิพาทุกคนไปเก็บผักกูด มาลุยป่าค่ะ Pinja จะพาทุกคนไปเก็บผักกูดนะคะ โอ้โหด้านข้างก็จะเป็นธารน้ำไหลค่ะ Pinja กับจูงจักรยานจ้ะ เพราะว่า โอ้ ทางมันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเนาะ <laughs> มันขึ้นเนินจ้ะพี่น้อง ได้ออกกำลังกายห้อมจ้ะ เหนื่อยจ้ะ <laughs> เออ ตอนแรกนี่ Pinja ก็คือคิดว่ามันจะยังไม่เกิดเนาะ Pinja ไปส่องส่องบ่อยมากแต่ไม่ได้มาส่องป่านี้นะ Pinja ไปส่องป่านู่นจ้ะ ทางไปแบบว่าลูกชายไปเตะบอลเนาะเราไปรับไปส่งเราก็แวะจอดดูจอดดูทุกวันทุกคนแต่มันไม่ขึ้น เนาะ คือลูกชายไม่ได้ไปเตะบอลแค่วันเดียวอะ แล้วฝนตกไงพอวันถัดไป Pinja ไปอือหือขึ้นมาสูงมากก็เลยจะมาส่องป่าเนี้ยค่ะเนาะ ไปค่ะทุกคนลุยไปต่อหายเหนื่อยแล้วใช่ไหม ไป จูงต่อ <laughs> จูงต่อ ทางมาก็ เป็นทางเขาปั่นจักรยานจ้ะ ทุกคน Pinja มาถึงแล้วจ้ะ Pinja จูงจักรยานมาเนาะจ้ะ ก็เกิดแล้วพอดีเป๊ะเลยจ้ะ พอดีเป๊ะเลยคือแบบกำลังขึ้นหน่อเนาะกำลังขึ้นหน่อแบบว่า อ่ะมาดูกันดีกว่าค่ะทุกคน ถ้าเกิดถ้าเกิดเรามาช้ากว่านี้นะก็คือเขาจะโตเร็วมากทุกคนถ้าเกิดฝนตกหรือเขาโดนแดดนิดนึงคือโตเร็วมากเลยนะคะปะค่ะลุยกันทุกคนจะได้ยินและสัมผัสกับเสียงของธรรมชาตินะเดี๋ยว Pinja จะเงียบนะ ได้ยินเสียงนกไหม เงียบมากแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ด้านหลังคน พอดีเป๊ะเลยจ้ะ ผักกูด นี่เราก็จะเอาไอ้ที่แบบว่านี่ประมาณนี้เลย นะคะพอดีเป๊ะเลย นี่เราจะเอาประมาณนี้เลย คือกำลังสวยงามเลยค่ะทุกคน กำลังสวยงามเลยนะคะ นี่ ต้นหนึ่ง Pinja ก็จะไม่เอาทั้งหมดนะ ให้เขาเกิดเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ เออนี่ โอ้โหสวยงามพอดีเลยค่ะ นี่ เขากินแบบนี้มันเด้อจากผักกูดมาดูตอนนี้กำลังเกิด แต่ว่า เหมือนมันเล็กเลยค่ะทุกคน ปีที่แล้วมันจะ ใหญ่กว่านี้นะคะ นี่ เวลาฝรั่งเขาเก็บไปกินเขาจะเก็บแบบนี้นะ เคยกินบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยอย่าไปเก็บผิดต้นเด้อ ผักกูดมันมีทั้งมีพิษ เด้อต้นที่มีพิษกับต้นที่กินได้มันก็แตกต่างกันจ้ะถ้าสังเกตมองดีๆเด้อเบิ่งทุกคนดูสิ นี่ นี่ค่ะทุกคน แหม นี่เขาจะลอกออกสวยๆงามนะคะป๊อกพอนะ พี่น้อง นี่ ที่นี่ถ้าแก่แล้วเนาะ เอาเอาอันนี้ไปพร้อมถ้าว่าแก่แล้วนี่คือกินไม่ได้แล้วนะ นี่ นะคะก็จะเหลือให้เขาเป็นใบด้วยนะคะ เหลือให้เขาเป็นใบเนาะให้เขาเจริญเติบโตนะคะ ต้นนี้เหมือนแบบมันเล็กเนาะ Pinja ก็จะไม่เอานะคะ นี่กำลังเล็กอยู่จ้ะ เออเอาอันนี้จากอันจ้ะ <laughs> มาสิบ่เอาแล้วเอานี่อันนี้ก็ปล่อยให้เติบโตนะคะกำลังเกิดค่ะ นี่กับแม่นเด้จ้ะแต่ว่ายังไม่โผล่เนาะค่ะ โอ้อันนี้เล็กมากเลยทุกคน เล็กมาก อือหือต้นเล็ก Pinja ก็ไม่เอานะ ไป ไปดูอันที่มันมีพิษนะคะเป็นยังไงสังเกตจะมีขน นะจะมีขน จะแตกต่างนะคะ เห็นไหมอันนี้มีพิษด้วยจ้ะ จะน้อยกว่ากันนะจ๊ะ มีขนสีแดงๆนะคะลักษณะของกอก็ไม่ได้ขึ้นคือกันเด้ นี่คือผักกูดที่ว่ามีพิษจ้ะอย่าเก็บเด้อดูนะทุกคน ป้าดพี่น้อง ปีนี้มันมันขึ้นหน่อยๆอย่างนี้เนาะ บ่ใหญ่เลยจ้ะ นี่ค่ะ เอาไปทำยำเนาะจ้ะ นี่ ไปทำยำหรือไปลวกกินไปแกงกินก็ยังได้เลยนะคะผักกูดเนาะไปลอกเอานั่นออกดีๆเลยจ้ะ แม่อันนี้ต้องลอกออกให้มันเขียวๆเนาะเดี๋ยว Pinja จะลอกให้ดูค่ะ ว่าลอกยังไง เอออยากกิ่งใหม่ตกใจเสียงเจ้าของมันเนี่ย อืมเอา เอออ่ะ นี่ สิลอกให้ดูด้วยจ้ะ นี่ค่ะเวลาเราลอกออกเนาะ เราก็จะลอกออกให้มันเป็นเขียวๆแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม ลอกออกจังสิค่ะ เออให้มันเป็นเขียวๆอย่างนี้นะคะ อืมนี่ สวยเลยใช่ไหมคะ สวยเลยเนาะนี่ค่ะเวลาเราลอกเสร็จมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยสีเขียวสวยมากเลยทีนี้เวลาที่เราจะทำอาหารเวลาที่เราจะปรุงอาหารนะคะทุกคนเราต้องมีการลวกก่อนเนาะแต่ถ้าเกิดใครลวกไม่เป็นนะคะมันจะดำนะคะแต่ถ้าจะรู้ว่าลวกยังไงไม่ให้ดำก็ตามดูวิธีการทำเลยค่ะเดี๋ยว Pinja จะทำให้ดูเนาะ มือดำหมดแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ ทุกคนปีนี้มันเล็กมากเลยอะ ปีนี้มันเหมือนไม่ค่อยจะสมบูรณ์เลยนะเออ แม้กระทั่งอ่าไอ้นั่นนะคะเห็ดสมองวัวเนาะ แปลกทุกปีนี่จะดอกใหญ่มากแล้วก็เยอะมากเลยเด้แต่ว่าปีนี้ <laughs> โอ้โห แทบไม่มีให้เก็บเลยค่ะเนาะ Pinja ไม่แน่ใจนะว่าผลไม้ปีนี้น่ะ จะโอเคอยู่บ่จ้ะเนาะบ่แน่ใจจริงๆค่ะเนาะใครที่มาก็ทำใจได้เลยนะคะ ไม่แน่ใจค่ะเนาะทุกคนดูสิ มันน้อยมากเลยอ่ะเออ <laughs> เดี๋ยว Pinja จะข้ามไปดูอีกตรงนึงดีกว่า นะคะ น่าจะมีเนาะดูนะทุกคนอันนี้คือ ผักกูดที่มีพิษนะให้สังเกตดีๆ นั่น บางคนบอกว่าอุ้ยจะสังเกตยังไงมันยากอยู่นะเห็นไหมมันจะมีขนนะคะ มันจะมีขนเออนี่ เห็นไหมเห็นชัดไหม แต่อันนั้นก็มีขนแต่มันจะคนละแบบนะตรงต้นเขาไม่มีนะต้นเขาจะตรงขึ้นมาใช่ไหมอันนั้นอะอย่างเงี้ยเลยอันนี้มันจะบานออกนะคะ นี่คือผักกูดที่มีพิษนะ เออมันคล้ายกันอยู่จ้ะ อย่าเก็บผิดเด้อ นี่เห็นไหม นี่มีพิษด้วยจ้ะ พวกนี้มีพิษทั้งหมดเลยนะคะ ห้ามกินนะ นั่นแหละจ้ะ Pinja จะเปรียบเทียบให้ดูนะ อันนี้คือไม่มีพิษนะคะ นี่ตัวนี้คือกินได้นะคะ ส่วนตัวนี้คือมีพิษนะ มันจะแตกต่างกันอยู่นะ ดูนี่มันจะมีขนนะคะ ขนแบบนี้เลยนะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ นี่ไม่มีขนนะคะ นี่นะคะก็คือ ฝั่งเขียวๆก้านจะ ตรงก้านจะไม่มีขนเนาะ ไม่สังเกต ส่วนอันนี้มีขน อันที่มีขนคือผักกูดที่มีพิษนะคะ เออ ฝั่งเนี้ย อีกฝั่งหนึ่งอะไม่มีขนก็คือ นั่นแหละ มันแตกต่างค่ะ กอมันก็จะแตกต่างกันอยู่นะ สถานที่ที่มันจะมีผักกูดนะจ๊ะ มันจะอยู่ใกล้ๆน้ำนะคะทุกคน เออ มันจะมีพวกธารน้ำไหลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่ามันชอบน้ำไง เนี่ยค่ะ ผักกูดจะชอบน้ำนะ จะอยู่แถวๆอย่างนี้แหละ ธารน้ำไหลอย่างเงี้ยค่ะ เออ แต่อย่าลืมเด้อ แต่อย่าลืมนะคะ ธารน้ำไหลนี่ ถึงจะมีผักกูด แต่ว่าก็ระวังไปเจอผักกูดพิษด้วยนะ ดูดีๆ ทุกคนและ Pinja จะบอกนะว่าช่วงเดือนกรกฎาคมน่ะเห็ดงอกเยอะมาก แถวนี้แหละ แถวนี้แหละเห็ดเยอะมากๆเลยนะมาทุกคน Pinja จะพาทุกคนไปเก็บอ่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะ แต่เราต้องเอาจักรยานข้ามข้ามน้ำลำธารตรงนี้ไปเนาะ แต่ตรงนั้นรกมากเลยอะจริงๆก็ ไม่ค่อยอยากจะไปหรอกเนาะแต่ว่าตรงเมื่อกี้ที่เราเก็บมันเล็กมากเลยแล้วก็ อุ๊ย มันเล็กมากเลยเนาะแล้วก็ แล้วก็มันมีนิดเดียวเองอะเออตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะข้ามไปตรงนู้นนะคะทุกคนเนาะ <laughs> บรรยากาศมากบรรยากาศดีมากเลยทุกคนเนาะ เออ เสียดายนะจ๊ะว่าปีนี้ เห็ดสมองวัวไม่เยอะเนาะ อืม ธรรมชาติมาก ขอ ยกจักรยานข้ามฝั่ง <laughs> คือแบบ เหนื่อยมาก มันจะเกิดกันหรือยังเอ่ย โอ้โหทุกคน เท่ากันเลย เล็กมากปีนี้ โอ้โห นี่ขนาดหิมะเยอะมากนะปีนี้น่ะ คือเข้าใจว่ามันจะต้องแบบอะไรก็ต้องงามอะ เนาะ ดินมันจะต้องแบบชุ่มชื้นไง มันมันเล็กจังอะดูสิทุกคน มันเล็กมากอะ โอ้โหเล็กมากทุกคน มันเป็นอย่างนี้อะกำลังเกิด โอ้โหปีนี้ ภิญญาบอกเลยว่า เริ่มไม่มั่นใจกับผลไม้ปีนี้แล้ว นะคะ คิดว่ามันจะสมบูรณ์เนาะแต่ว่า ขนาดผักกูดยังไม่กล้างอกอะ่ะ โอ้ทุกคนดู อือกอนี่สวยงามมากคือเอาความเป็นจริงนะมันจะต้องสวยแบบนี้แหละเนาะ นี่ทุกกอมันต้องสวยแบบนี้อุ้ยตายแล้ว ภิญญาเก็บยากเดี๋ยวขอย้ายมุมย้ายมาอีกมุมหนึ่งเนาะ นี่ทุกคนมันจะต้องสวยงามแบบนี้สิ เอออย่างนี้นี่ นี่ค่ะ เนาะ นี่ทุกปีมันจะต้องเป็นแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ มันจะต้องสวยงามแบบนี้แหละเขาเรียกว่าผักกูดค่ะ ป้าพี่น้อง เออจังสีไหมอะ จังสีเคยว่าผักกูดเนาะจ้ะ เออ ขนาด เออนี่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  <laughs> พี่น้อง นี่มันต้องเป็นอย่างนี้ อือหือ ยินเสียงหักบ่พี่น้อง นะ พุ่น <laughs> นี่ นะคะ ทุกคนดูนะจ๊ะ <laughs> นี่ แบบนี้นะคะสวยงามเนาะ เห็นไหมนั่นอีกกอหนึ่งนะคะ โอ้นี่อยากได้แบบนี้แหละค่ะกำลังแซ่บ เกือบไม่ทันความสวยงามซะแล้ว กำลังสวยค่ะ เนาะ เออตอนนี้กำลังสวยเลยนะคะ นี่ อุ้ย เนาะค่ะกำลังงามเลยจ้ะ อืม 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 บางคนบอกเหมือนตัวหนอนเนาะจ้ะ <laughs> บอกกล้ากินมันวะอันนี้ไว้ให้เขาใหญ่น้ำจ้ะ เหมือนตัวหนอนไหมวะจ้ะแต่แซ่บเด้สิบอกให้ อืมกรอบขนาดเลยพี่น้อง <laughs> จะเฮ็ดแนวกินหยังก็ไปเด้อจ้ะ นี่เฮ็ดได้หลายแนวจ้ะ แล้วแต่ความชอบนะจ้ะ แต่ถ้าเกิดใครมีเมนูไหนที่แบบว่า เออ เป็นตาแซ่บ Pinja ลองเบิ่งเอา ก็ให้เขียนคอมเมนต์มาเด้อจ้ะ Pinja จะลองทำตามเนาะ เออ นี่นะคะ Pinja ได้แล้วนะคะ Pinja เอาถุงมาใส่เด้อจ้ะ แล้วเดี๋ยว ก็เอาแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปลองทำดูนะคะ จะทำเมนูไหนยังนึกไม่ออกเลยนะคะ ก็ที่ Pinja เคยทำก็จะมียำผักกูด เอาไปผัดน้ำมันหอยนะคะ เนาะ ถ้าใครมีเมนูอะไรแนะนำก็แนะนำ Pinja มานะ นะ คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยว Pinja จะ ลองทำดูค่ะ เนาะ เออ ได้ยินเสียงน้ำไหลเนาะ แล้วก็เสียงนกนะคะ คือธรรมชาติมากๆ ยังมีอีกแหละค่ะ แต่ว่า มันเดินเก็บยากนิดนึง เพราะว่า Pinja ยืนบนท่อนไม้นะคะ เออ คือต้นไม้มันจะล้มลงมาเนาะ แต่ก็ล้มลงมาหลายปีแล้วก็ไม่ได้มีใครมาเก็บ เพราะมันอยู่ในป่าเนาะ โอเคค่ะ Pinja ขอแค่นี้เดี๋ยวปั่นจักรยานกลับกัน <laughs> โอ้ เหนื่อยมากทุกคน ไม่ได้เหนื่อยเก็บผักนะ เหนื่อยขนจักรยานค่ะ <laughs> ทางขึ้นทางลงเนาะจ้ะ โอ้ยแต่แดดส่องหน้าเราวันนี้ <laughs> มื้อใดสิมาถ่ายคลิปเก็บผักอะสิวขึ้นเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ขี้หายจักหน่อยเด้อพี่น้องอย่าติหน้ากันเด้อ เออ แต่ก็ดีจ้ะมีแสงแดด ได้รับวิตามินว่าซั่นเด้ ไปเจอกันที่บ้านค่ะทุกคน นู่น ถนนเส้นนี้มีเราคนเดียว ในป่านี้ก็คือมี Pinja คนเดียวนะคะทุกคน <laughs> มาคนเดียว ในป่าโอ้มีคนเลย โอเคค่ะ เจอกันที่บ้านค่ะ บ๊ายบาย